สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผม จัมโบ้ในช่อง YouTube โบ้ครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง ที่เพื่อนๆ สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับว่า เวลาเรา ไม่อยู่บ้านไม่อยู่ในพื้นที่ แล้วเราจะ สามารถ จ่าย ค่าไฟหรือชำระค่าไฟฟ้า ได้หรือไม่นะครับเมื่อเวลาเราไปอยู่ ต่างจังหวัด นะครับ คำตอบก็คือ สามารถ ชำระได้ ทุกจังหวัดนะครับไม่ว่าเราจะ อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับหรือเราจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ เราก็สามารถชำระค่าไฟฟ้าได้นะครับ โดย เราสามารถ ชำระค่าไฟฟ้าได้ที่การไฟฟ้า ทุกแห่งนะครับ สำนักงานการไฟฟ้าทุกแห่ง ที่เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เราสามารถ ชำระค่าไฟฟ้าได้เลยโดยนำบิล ค่าไฟฟ้าหรือว่า หมายเลขผู้ใช้ไฟนะครับที่เราถ่ายรูปไว้ ไปแจ้งที่ การไฟฟ้าในพื้นที่ที่เราจะ ไปจ่ายได้เลยนะครับ สอง เราสามารถที่จะ จ่ายผ่าน แอปพลิเคชันของการไฟฟ้าก็คือ พี เอ Smart Plus สามารถจ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้เลย หรือ สาม แอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารต่างๆนะครับก็สามารถ ชำระ ค่าไฟฟ้าได้เช่นกัน และ สี่ เคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ เช่น เซเว่น บิ๊กซี โลตัส อะไรต่างๆเรา สามารถชำระได้เลยนะครับแต่ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็อาจจะมีค่าบริการเนาะ นะครับเพื่อนๆก็ สามารถเลือกจ่ายหรือว่าชำระ ค่าไฟฟ้าได้ตามที่เพื่อนๆสะดวก นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ